บอกให้เขาเตรียมตัวไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไป Among Us กันแล้วไง
อ๋อฉันต้องปิดไมค์ด้วย ห้าทุ่มสามสิบหกแล้วอย่างนั้นหรือ
วันนั้นอะ เริ่มวันศุกร์อะ
ครับ
เป็นวันที่แบบ พี่ดูคลิปแล้วแบบ คือเป็นครั้งแรกจริงนะที่แบบอินกับอินกับม็อบอะ
ที่มันโดนฉีดอะนะ
ที่แบบ เออคือตอนอินตั้งแต่ตอนที่มันเดินเข้ามาหาแล้ว เว้ยคือแบบ
How do you guys think about Soldier Lico Patch?
ว่า คือ ตอนที่แบบมือพิมพ์มือถือไปคือแบบ รู้เลยว่าแบบมือมีสั่นอะสั่นนิดๆอะแบบว่า เชี่ยแบบมันจะทำร้ายเด็กจริงเหรอวะอย่างเงี้ยแบบ เออ
เออ เออแล้วมึงพอดูแล้วมันก็แบบ คือมันมันทำออกมามันดูรุนแรงถ้าเกิดว่ามันมันไม่ออกมามันก็ดูไม่รุนแรง อืม
ไม่แต่การที่มันออกมาทำอย่างเงี้ยจะว่าเหี้ยก็เหี้ยนะแต่มันก็ทำให้คนเลือกฝ่ายได้ง่ายขึ้นอะ
อืม
ไม่ว่าตอนนี้คนได้กำลังฝั่งม็อบได้กำลังเสริมแบบเยอะมากเลยอะ
เออเอาเอาจริงแม่งจะมายิงก็ทำอะไรไม่ได้
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าไปในแต่ที่แบบไม่ออกมาจะยังเยอะอยู่อะแต่ว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าพวกที่ไม่ออกมาแม่งไม่เอามึงแน่ๆอะ
อืม อ่าครับ อ่า แต่ตอนเนี้ยของกินเนี่ยที่ม็อบเนี่ยเยอะมากเลย <laughs>
Fuck ยิงไม่ทัน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย what?
บอกพร้อมพูดคุยกับประชาชนเหี้ยนะ
เออมันไม่เห็นจะคุยเลย
มันพูดไปงั้นแหละแน่จริงนะเอาแบบตั้งตั้งเงื่อนไขเดียวเลยอะตั้งเวที
Fuck
กลางถนนแล้วไลฟ์กูขอแค่เนี้ย
Shit shit
มึงกล้าไลฟ์ป่ะกูส่งตัวแทนเป็นเด็กอายุแบบไม่เกินสิบแปดปีขึ้นไปด้วยอะ
จริง
ว่าตอกมึงหน้าหงายได้
ยิงไม่โดนสักนัดคุณผู้ชม Shit
เงื่อนไขคือต้องไลฟ์เลยคือแบบต้องไลฟ์แบบสดเลยอะ
มันไม่กล้าหรอกมันทำไม่ได้ ไม่ตอนนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงไม่มีมือ sniper แบบลอบสังหารเหมือนต่างประเทศ
ประเทศเราสงบสุขอยู่แล้ว
ทำไมเมืองไทยถึงไม่มี ต้องงบหาเลย
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามือ sniper มาจากฝั่งมันไง มีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าการจะเปลี่ยนแปลงไอ้
ชิด
ระบบที่เป็นอยู่ได้มันประกอบด้วยแก้วสามประการเลยหนึ่งคือมวลชนสองคือกองทัพ
ยิงไม่โดน
สามคือสถาบันใช่ไหมแต่สองฝ่ายนั้นนะมันอยู่ด้วยกันอยู่ แล้วเนี่ย การที่เราแบบเยี้ยวๆอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันก็คือมันดีกว่าไม่ทำอะไรเว้ยแต่ว่า มันก็จะเป็นไปได้ด้วยความ
ไม่มีใครออกมาเลยเหรอ
ช้าอย่างเงี้ยแหละ
อืม
เพราะแต่ละที่ตู่มันกูไม่ออกอ่ะ
ขอสักหัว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  เฮ้ยมันโดดหนีไปวะ
คือกูไม่ออกก็คือกูไม่ออก
ที่มันพูดว่าไม่อะผมไม่ออกหน้าตบเลย
อืมก็กูไม่ออกไง
นี่อย่างจริง
เขาอยากทำงานเปล่า
โอ้เฮียตู่เลยนะ
โอ้โหให้มาหกปีแล้วอยากทำงาน
<coughs> มีอันติแล้วนะเครสอุ๊ย ใส่แม่ง มีคนตายว่ะ <laughs> ฝั่งนู้นเข้าไม่ได้มึงเอาแท้งมาสักตัวหนึ่งเสีย สุดยอดจริงเหมยเรา
ถ้าแยกลาดพร้าวไปชัยภูมิพิธีจริงๆข้าศึกไม่สามารถเข้าไปชิดตัวได้เพราะรถติด
จะได้ รอเนี่ยแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการ
รถติดนะ
<coughs> ติดอยู่แล้ว
Freeze the move วิ
พร้อมแล้วบอกเดี๋ยวมา พิมพ์มานะพิมพ์มา
มา
อ่ะอ่ะ
ปวดหลังอ่ะ ก็อดอยู่อ่ะ หนีดีกว่า เพื่อเราตาย สองคนเหรอ จบ เอ้ยใครเข้าพอยต์ ฟักชิดฟักเอ้ยนานี่ ได้เฉย I bought a soldier got gun before two weeks ago. Fuck.
เอาอย่างเนี่ย
เอ้า ไอ้แน็กยังไม่มาไหมเหรอ
ไม่ใหม่เหรอ
อยู่ห้องน้ำนี่
นี่ไงชื่อมันกระพริบมันก็มา
ชื่อกระพริบ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง เจอไทยสุดเลยข้างในทำไม ไทยสุดเลย
เคียซ้อมไหมสัตว์ ซ้อมจะฆ่าผม มันแฮกผม
I am restored. See that which is unseen.
นั่นเหรอวะ
See through the dragon's eyes.
ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย but this stupid recoil make final shot get miss. Huh.
Your safety is my primary concern. You are advised to move behind my barrier. Fortifying
Come on, come on, twenty-six, come on, twenty-six. อันติแล้ว
เออ twenty-six
โดดลงมา เออ โดดลงมา เออ เออ โดดลงมา เออ โดดลงมา เออ
จบแล้วโปรเจกต์อมองกาย
ลองกายบายครัมเริฟ
นอนก็ได้ทั้งนั้น
แรงแรงสัตว์ใครก็ได้ฮิวเจ้หน่อย สิบวิ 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 มิสเตอร์นูบี้ ไม่ไม่หล่นลงมาคุณผู้ชม
เห็นยอด Girl Gen โอนไปเจ็ดแสนแล้วแบบ
มันไม่หล่นลงมาจริง
แสดงว่า แฟนคลับ Girl Gen นี่มีอันจะกินเยอะนะฮะ
ありがとうご ざいます。
โอ้เป็นผู้ใหญ่หมดแล้วอ่ะ มันไม่มีได้ไงอะ แก่กันหมดแล้ว
คุณคำเริ่มบอกว่าไม่ได้พูดว่าอมองไก่
อะไรวะ อ้าว แล้วใครพูด
ก็ความเลิฟไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
ใช่เขาพูด
ใช่
มั่วนี่หว่า
ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะเล่นฟอร์กายหรืออมองกัสไง
<chuckles>